สวัสดีครับกับผมนายอัครวิทย์ ด้วงพิมพ์ผู้เข้าประกวดหมายเลข9ครับปัจจุบันอายุ 22 ปีเพิ่งสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาคณะศึกษาศาสตร์ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะ
เชียร์ผู้สมัครหมายเลข9เชียร์ผู้สมัครหมายเลข9หมายเลข9เลขมงคลนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่ง คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมชมบรรยากาศเท่าที่เก็บเกี่ยวภาพมาได้นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนวันที่ 7 เมษายนปีพุทธศักราช
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะ
2566 นะครับสดร้อนๆนะครับ ก็เป็นการประกวดเทพบุตรชาวสวนยาง นะครับ งานยางพาราแห่งชาติครั้งที่ 1 ปีพุทธศักราช 2566 ที่จังหวัดตรังนะครับซึ่งในงานนี้กิจกรรมของงานนี้ก็มีการประกวดเทพบุตรชาวสวนยางด้วยนะครับบนเวทีคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ได้เก็บเกี่ยวภาพบางส่วนมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับว่าใครที่จะเป็นผู้ชนะเลิศในการตอบคำถามนะครับหุ่นหน่วยก้านดีบุคลิกบนเวทีจะเป็นอย่างไรซึ่งมีผู้ประกวดหลายชีวิตด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับตามผมมาดู ครับ
สวัสดีครับกับผมนายอัครวิทย์ ด้วงพิมพ์ผู้เข้าประกวดหมายเลข9ครับปัจจุบันอายุ 22 ปีเพิ่งสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาคณะศึกษาศาสตร์ครับ ครับคำว่าคมพหุวัฒนธรรมนะครับหมายถึง กลุ่มชนไม่ว่าจะเชื้อชาติหรือศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมเนี่ยมาอยู่รวมกันครับนั่นเรียกว่า สังคมพหุวัฒนธรรมนั่นเองครับยกตัวอย่างง่ายๆครับก็อย่างเช่น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะเป็นสังคมที่ พหุวัฒนธรรมนะครับ ครับแน่นอนครับไม่ว่าเราจะอยู่ในสังคมแบบไหนเชื้อชาติไหนศาสนาไหนเราสามารถอยู่ร่วมกันได้ครับด้วยความเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันครับขอบคุณครับ นะครับ แน่นอนครับว่ายางพารากับภาคใต้เนี่ยอยู่คู่กันมา100 กว่าปีแล้วนะครับขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณ100 กว่าปีก่อนนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2444 ณ ตอนนั้นพระสถนสถานพิทักษ์เนี่ยท่านได้นำต้นกล้ายางพารามาจากประเทศอินโดนีเซียมาปลูกไว้ณบ้านพักอำเภอกันตังจังหวัดตรังนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าท่านเนี่ยเป็นบิดาแห่งยางพาราและยังเป็นเจ้าของสวนยางรายแรกของประเทศไทยอีกด้วยครับและจังหวัดตรังนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวัดแรกเลยครับที่ได้เริ่มการปลูกยางพาราครับต่อมานะครับ ยางพาราเนี่ย ได้นิยมปลูกกัน ในภาคใต้มากมากขึ้นนะครับ และยังเป็นท่อน้ำเลี้ยงของเศรษฐกิจอันดับต้นๆของภาคใต้เลยครับ และยังถือได้อีกว่ายางพาราเนี่ยครับยังจัดเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ด้วยครับ ดังนั้นนะครับผมก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ช่วยหันมาส่งเสริมพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางมากขึ้นครับ เพราะว่ายางพาราเนี่ย ในแต่ละปีเนี่ยส่งออกขายต่างประเทศเนี่ยได้กำไรปีหนึ่งประมาณหมื่นกว่าล้านบาทครับ แต่ ยางราคาขายยางพาราของพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากฝากเรื่องนี้ครับ ทุกน้ำยางที่หยดไหลคือหัวใจของคนใต้ครับ ขอบคุณครับ
ก็ถือว่าใช้เวลาได้คุ้มได้แก่หมายเลข 9ค่ะ ขอเชิญหมายเลข9นะคะ แล้วก็ขอเชิญดรปริชาตินะคะมอบมงกุฎนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับได้ชมบรรยากาศลุ้นนาทีต่อนาทีช็อตต่อช็อตนะครับทุกเสี้ยววินาทีมีค่ามีความหมาย กองเชียร์ผู้ส่งเข้าประกวดลุ้นกันอย่างระทึกใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับก็สนุกสนานดีนะครับงานยางพาราแห่งชาติครั้งที่1จัดที่จังหวัดตรังนะครับคุณผู้ชมครับขอแสดงความยินดีกับผู้สมัครหมายเลข9ด้วยนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ตอบคำถามได้ตรงประเด็นทุกประเด็นคำถาม หน่วยก้านบุคลิกท่วงทีนะครับบนเวทีก็ได้ใจคณะกรรมการก็แสดงความยินดี กับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 9 ด้วยนะครับผู้ชมครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ